ค่ะแล้วก็ขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งค่ะกับพี่ๆนะคะนครสวรรค์เขตหนึ่งวันนี้เดินทางมาไกลเลยเพื่อเรียนรู้นะคะเปิดประตูดูห้องสมุดมีชีวิตหลายๆที่ใช่ไหมคะแล้วก็ต้องขออนุญาตช่วงนี้นะคะในการใช้เสียงนะคะการจัดกิจกรรมประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อจะสร้างสรรค์นะคะสังคมแห่งการเรียนรู้ด้วยกันค่ะนี้เป็นค่ะชวทรมงคลเลิศลบนักจัดการความรู้ผสมนะคะของวิทยาการเรียนรู้ TK Park ค่ะจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรและจะพาทุกท่านค่ะไปเรียนรู้เรื่องการทำอาหารค่ะทำกินเองก็ได้ง่ายจังค่ะซึ่งวันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องค่าเจ้าเรือนนะคะแต่จะเป็นใครเป็นตัวเบนเองแนะนำเองคงไกลไกลอยู่นะคะก็จะเรียนเชิญค่ะท่านวิทยากรนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจากมูลนิธิแพทย์แผนไทยกระทรวงสาธารณสุขค่ะคุณเบญจพรชัยเนตรวานิชค่ะร่วมเป็นวิทยากรในวันนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เบนค่ะเชิญนั่งค่ะ
สำนักงานอุทยานการเรียนรู้ จึงได้จัดทำโครงการมินิ TK ขึ้น ภายใต้แนวคิดในการที่จะจำลองส่วนต่างๆ ของอุทยานการเรียนรู้ต้นแบบและบริการ มาจัดทำเป็นห้องสมุดขนาดเล็ก เพื่อให้เด็ก เยาวชน และสมาชิกของ TK Park และผู้สนใจโดยทั่วไป จะได้ใช้เป็นพื้นที่แห่งการอ่านการค้นคว้าและแสวงหาความรู้ และแสดงผลงานสร้างสรรค์ของตัวเอง ในท้ายนี้สำนักงานอุทยานการเรียนรู้หวังว่าการเปิดมินิ TK ในช่วงที่ TK Park ชั้น แปด ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ยังต้องปิดปรับปรุงเพื่อให้เพื่อชั่วคราวนะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืนต่อไป
วันนี้เรามาเห็นมินิเนี่ยมินิ TK Park ก็เหมือนเหมือนต้นไม้ที่โตมาหลังไฟป่า แปลว่าอะไรก็แปลว่า อุทยานการเรียนรู้นี่ TK Park นี่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมี โลกนี้จำเป็นต้องมีเหมือนโลกนี้จำเป็นต้องมีต้นไม้จะได้เกิดกลับมาใหม่
ที่เราทำกับร่วมกับบริษัท เอ อาร์ ก็สามารถดาวน์โหลดไปอ่านได้ ซึ่งฟังก์ชันการดาวน์โหลดก็คือนอกจากสมัครเป็นสมาชิกแล้ว เข้าไปดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเป็นตัวเล่มมาหนึ่งเล่ม ภายใน สิบสี่ วัน ถ้าเกิดว่าอ่านไม่จบ ก็จะ delete ตัวเองทิ้งทันที เพราะถือว่าเรายืมครบตามกำหนดนะคะ แล้วก็ถ้าจะยืมใหม่ก็คือต้องเข้ามายืมใหม่ แล้วระหว่างนั้นที่เรายืมอยู่เนี่ย ก็จะไม่สามารถให้คนอื่นมายืมได้ เพราะว่า อีบุ๊กหนึ่งเล่มเรามีแค่เล่มเดียวเท่านั้นในหนึ่งเรื่องนะคะลักษณะของการให้บริการในในเว็บไซต์ของ TK Park ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นทั้งเว็บไซต์ที่ในเรื่องของตามติดกิจกรรม TK Park ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นตัว TK Mobile Library อ่ะโฆษณาของตัวเองเนาะ ถ้าใครเคยไปที่นครสวรรค์ค่ะ โครงการนี้ไปมาแล้ว ที่ต่างจังหวัดนครสวรรค์ก็เป็นที่หนึ่งในนั้นนะคะ รวมถึงกิจกรรมอื่นๆของ TK Park ถ้าสนใจเนี่ยเข้าไปดูได้ ไม่ว่าจะเป็นนักเขียน e-book ตอนนี้เรามี e-magazine อยู่ เรียก e-magazine นะคะ เป็น ตัวโครงการหนึ่งที่เยาวชนของเราที่ได้รับการการบ่มเพาะจากตัว TK Park เนี่ยมาอบรมเรื่องการเขียน e-book เรื่องการเขียน คอลัมน์ต่างๆนะคะ แล้วก็รวมตัวกันทำเป็น เขาเรียกว่านิตยสารอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งให้บริการในเว็บไซต์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนด้าน ขวามือขวามือของเป้ซ้ายมือของทุกท่านเนาะเราจำลองตัว Reading Park ลงมาค่ะ Reading Park คืออะไร Reading Park ของเราจะเป็นโซนที่ให้บริการหนังสือต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือทางด้านนิยายเรื่องแปลเรื่องสั้นหรือว่าหนังสือที่ให้ความรู้ทั่วไปซึ่งเรา จัดหมวดหมู่แบบดิวอี้ถ้าอาจารย์มาจากห้องสมุดโรงเรียนกันก็จะค่อนข้างคุ้นเคยกับตัวดิวอี้อยู่นะคะ ก็แบ่งเป็นทั้งหมด สิบ หมวด มีหนังสือตอนนี้ให้บริการอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เล่มที่ มินิ TK นะคะ ก็มีการหมุนเวียน ยืมออกไปกันเรื่อยๆ ตอนนี้น่าจะออกไปแล้วประมาณสามพัน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ทีนี้เรื่องการจัดวางหนังสือ เราก็จะเลือกที่จะจัดวางแบบสามารถขยายชั้นได้แล้วก็โชว์หน้าปกได้นะคะ เพื่อให้มันดึงดูดสายตาผู้ใช้บริการของเรา แล้วก็มีป้ายเลขบ่งบอกไว้คร่าวๆนะคะ แต่ว่าเลือกที่จะใช้ภาษาที่ไม่เป็นทางการมากนัก สมมุติเราบอกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องไปเรื่องความรู้ทั่วไป แต่ว่า TK Park เราเลือกใช้เรื่องเรื่องราวรอบๆตัว หรือว่าสัพเพเหระต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นภาษาที่ ที่เราที่เราทำให้เขารู้สึกว่าเออเข้ามาแล้วรู้ว่ามันคืออะไร หรือว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์ประยุกต์ มีบรรลักษ์หรือว่าอาจารย์เท่านั้นที่รู้ว่าวิทยาศาสตร์ประยุกต์คืออะไร แต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่รู้เราก็อาจจะไปใช้เรื่องผู้ประกอบการอาหารสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวลองดูคร่าวๆก็ได้ว่าเราวาง เรื่องป้ายไว้ยังไงนะคะหรือว่าเรื่องของคอมพิวเตอร์ ก็จะใช้คำเป็น ไอ ที in เท็น อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะให้เขารู้สึกว่าเออเราเป็นมิตรกับเขานะคะ แล้วเดี๋ยวข้างในสุดด้านนู้นเลยที่เมื่อกี้มีคนแอบไปถ่ายรูปกับเรามาแล้ว จะเป็นโซนของห้องเด็ก ก็จำลองลงมาอาจจะยังไม่มีรังผึ้งให้ให้อาจารย์ทุกท่านได้ปีนขึ้นไปถ่ายรูปเนาะแต่รับรองว่าถ่ายรูปกับเบาะเราได้อยู่นะคะ แล้วก็มีหนังสือที่ห้องเด็กเราเลือกที่จะจัดแบ่งหนังสือออกเป็นตามช่วงวัยของเด็กๆนะคะ เริ่มตั้งแต่ศูนย์ถึงสามปีสำหรับเด็กเล็กที่พ่อแม่ผู้ปกครองต้องอ่านให้ฟังก็จะมีหนังสือให้บริการตรงนั้นนะคะ รวมถึงหนังสือสี่ถึงหกปี ก็โตขึ้นมาหน่อยสำหรับเด็กวัยอนุบาลนะคะ แล้วก็เจ็ดถึงเก้าแล้วก็สิบถึงสิบสองที่เลือกอ่านเองได้แล้ว แล้วก็รู้แล้วว่าตัวเองชอบอ่านหนังสือประเภทไหนก็มีให้เลือกกันได้ตรงนั้น รวมถึงกิจกรรมแล้วก็ของเล่นเล็กๆน้อยๆที่ให้บริการได้นะตอนนี้นะคะ ก็จะให้บริการที่ตรงนู้นเหมือนกัน แล้วที่เดินผ่านมานะคะ ด้าน ซ้ายมือของทุกท่านเหมือนกันเคาน์เตอร์แดงๆยังเป็นเคาน์เตอร์แดงตัวเดิมที่เราให้บริการที่ชั้นแปดนะคะ ก็มีทุกอย่างอยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสมัครสมาชิกถ่ายรูปทำบัตรนะคะ รวมถึงการยืมเงิน และที่สำคัญคือยืมคืนหนังสือ ซึ่งตัว TK Park เองภารกิจหลักคือเรื่องของการส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้อยู่แล้วนะคะ ก็จะให้บริการยืมคืนตรงนั้นได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมเป็นโซนๆเนาะ อันนี้อธิบายคร่าวๆก่อนเผื่อใครอยากเดินตามเราหรือว่าใครอยากจะไม่เอาแล้วจะไปดูเองแล้วอะไรอย่างนี้ได้เลยไม่มีปัญหานะคะเผื่อ ถ้าต้องการติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเราคุยกันได้เนาะขอเบอร์ได้ค่ะแจกเบอร์ตลอด แล้วก็ตัวปฏิทินที่ได้ไปค่ะเป็นปฏิทินกิจกรรมที่ เดือนนี้นะเดือนสิงหาเราทำกันอยู่นะคะลองดูว่าถ้ามันมีหัวข้อไหนที่น่าสนใจหรือว่าอยากพาเด็กมาชมเพิ่มเติมเนี่ยติดต่อเข้ามาได้นะคะรวมถึงเดือนถัดๆไปก็ติดตามกัน